สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุกพ่วงแม่ลูกดัมนะครับ เป็นดัมเกษตรนะครับ ฮีโน่เปอร์เฟียนะครับ เครื่องยนต์ พี ที เอ ซี สามร้อยยี่สิบ แรงม้าความเร็วนะครับ ชุดแต่งแบบจัดเต็มนะครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้ รถวิ่งงานอยู่นะครับ ลูกค้าสนใจจะดูรถก็โทรนัดล่วงหน้าได้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ แม่ลูกแยกได้นะครับ ชุดแต่งจัดเต็มทั้งแม่ลูกนะครับ ภายในสวยๆ วี ไอ พี เลยครับ แอร์เย็นนะครับ ชุดแต่งจัดเต็มนะครับ หวอบนหลังคาอีกหกปากนะครับ นี่เลยครับ ชุดแต่งเป็นสแตนเลสเป็นโครเมียมแบบสวยๆนะครับ บังโคลนล้อชุบนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ กันฝุ่นจัดเต็ม นี่เลยครับ มีกล้องมองหลังเวลาท่านถอยมาต่อหางนะครับตัวลูกสามเพลาแท้นะครับ ยาว เจ็ด เมตร มีระบบยกล้อ ราวข้างนะครับ เป็นสแตนเลส บังโคลนเป็นสแตนเลสนะครับ ปีเนียมชุดใหญ่นะครับ นี่เลยครับ ตัวรับเหล็กฉากก็เป็นสแตนเลสนะครับ ที่ฝาท้าย แผ่นเสริมแบบเปิดได้นะครับราวด้านข้างเป็นสแตนเลส บังโคลนสแตนเลส ล้อชุบนะครับ ระบบยกล้อกันฝุ่นจัดเต็มนะครับ หลอดไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ทั้งแม่ลูกนี่เลยครับ สามเหลี่ยมเป็นหุ้มด้วยสแตนเลสไว้นะครับ หุ้มโครเมียมไว้นะครับ ช่วงล่างเป็น แซด เอ็ม สิบ น็อตนะครับ ถังน้ำมันเป็นโครเมียมนะครับ แวววาวนะครับตรงนี้ไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าล้างจะสวยกว่านี้นะครับ เพิ่งไปวิ่งงานกลับมาก็ถ่ายกันเลยนะครับ นี่สวยๆนะครับ ยางเป็นเรเดียนเป็นล้อแม็กทั้งหมดนะครับ ชุดแต่งจัดเต็มจริงๆนะครับ ไม่มีช่องว่างให้เหลือนะครับ ใส่กันแบบสุดๆเลยครับ คอที่ชอบรถแต่งนะครับ คันนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับต้องขอโทษลูกค้าที่กดติดตามในทาง YouTube ด้วยนะครับ ราคาก็ไม่ได้แจ้งชัดเจนนะครับ เพราะว่าชุดนี้แยกได้นะครับ แม่ลูกท่านจะซื้อแต่ลูกหรือซื้อแต่แม่ก็ได้นะครับ สนใจก็ add ไลน์เข้ามานะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายวิดีโอจะมี คิว อาร์ Code ให้ท่านได้สแกนแล้ว add ไลน์เข้ามาได้เลยครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ฮีโน่เปอร์เฟีย เครื่องยนต์เป็น พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบ common rail นะครับ เครื่องแห้งๆ นิ่มๆ นะครับ นี่เลยครับ ไม่มีเปียกมีไอนะครับ ไม่มีควันขโมงโฉงเฉงนะครับ เครื่องยนต์สวยมากครับ ชุดแต่งจัดเต็มนะครับ ไม่ได้ถอดอะไรออกนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ เบอร์โทรตามที่แจ้งเลยครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ชมวิดีโอ